สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็กลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับ ในช่องของเฮียนะครับ นั่นก็คือช่องเฮียอวยนะครับไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ
Okay.
เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจของเฮียด้วยนะครับ เฮียอวยเช่นเดียวกันนะครับนะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับเฮียก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้ววันนี้เราก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับ มา สาม คู่ สาม ทีมเช่นเดิม ก็คู่แรกนะครับไปดูกันได้เลยนะครับ เป็นฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับ นัดชิงชนะเลิศนะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะเตะในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่สนามเวมบลีย์นะครับ ก็เป็นสนามกลางนะฮะ คู่นี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสถิติในการพบกัน สิบ นัดหลังสุดนี่แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไปได้
Okay.
ห้า นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปได้ สี่ นะครับ แล้วก็เสมอกัน หนึ่ง ครั้งนะครับ ส่วนผลงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
Okay.
ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกปีล่าสุดนะครับ ก็ สิบ นัดหลังสุดชนะไป เจ็ด นะครับ เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง นะครับ โดยนัดล่าสุดก็ rotation นักเตะนะครับ ไปแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ สิบ นัดหลังสุดนี่ชนะไป ห้า นะครับ เสมอ สอง และแพ้ สาม นะครับ โดยนัดล่าสุดนัดปิดสนามนัดปิดฤดูกาลโทษที
Okay.
<laughs> ชนะฟูแล่มไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นกันไปนะครับอ่าแล้วส่วนความพร้อมของนักเตะนะครับ ก็ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็มีข่าวดีนะครับ เควินเดอบรอยน์นะครับ ก็กลับมาซ้อมแล้วนะฮะอ่าแล้วก็รวมไปถึงแจ็คกิลิตนะครับ แล้วก็ทางด้านอ่าอินคายกุนโดกันก็พร้อมลงนะครับ นาธานาเก้ก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขุมกำลังเหลือเฟือนะฮะ ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังขาดลีซันโดมาติเนสเช่นเดิมนะฮะ แล้วก็ อังโตนี่มาชิยาลนะครับ ก็ยังบาดเจ็บเช่นเดิมจากนัดนัดนัดก่อนหน้านี้นะครับ ที่บาดเจ็บไปนะครับ แล้วก็ต้องดูว่าแรดฟอร์ดจะฟิตทันหรือเปล่าด้วยนะครับนะดูในข่าวแล้วก็น่าจะฟิตทันแหละนะครับ ส่วนแอนโทนีนะครับ ไม่น่าจะได้ลงนะครับ บาดเจ็บไปอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ ดูกันว่าพรุ่งนี้ ดูกันว่าวันนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้จะทำยังไงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เพราะว่าก็เป็นทีมอลีร่วมเมืองกันอยู่แล้วนะฮะนะเป็นดาร์บี้แมนเชสเตอร์นะครับนะแต่ว่าเตะที่ลอนดอนนะครับที่สนามเวมบลีย์ คู่นี้ยังไงเฮียก็ยังดูว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับดูเหนือกว่าอยู่เยอะนะครับแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำผลงานได้ค่อนข้างดีในช่วงนี้ แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นักเตะสามารถหมุนเวียนทดแทนเล่นกันได้ตลอด แล้วก็ระบบการเล่นเนี่ย เป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับ ก็กองหน้าก็มีจอมมารบูอย่าง เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับที่ซัดไป สามสิบหก ประตูในฤดูกาลนี้นะครับ เฉพาะพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็รวมถึงกองกลางอย่าง โรดี้ กุนโดกันนะครับเดอะบรอยนะครับรวมถึงอย่างริยัตมาเรสนะครับฟิลโฟเดนแจ็คกิลิตนะครับโอ้โหเอาใครก็ได้นะครับกองหลังรวม ลาป็อกนะครับสโตนอาคันจีแล้วก็นาธานาเก้คายวอลเกอร์ โอ้โห เอาใครลงละทีเนี้ยผู้รักษาประตูก็ ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะฮะส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ จะนำโดยผู้รักษาประตูเดคีอาร์นะครับหลวงพี่เดนะครับวันนี้จะเซฟ จนถุงมือถลอกปอกเปิกหรือเปล่านะฮะกองหลังก็ลาเฟวาลานนะครับน่าจะยืนคู่กับวิกตอร์ลินเลิฟอีกเช่นเดิมหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแฮร์รี่แม็กควาย ลงมาสร้างเซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็หรืออาจจะหุบลุคชอเข้ามายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กับ วาลานก็ได้นะฮะนะแบ็คขวาก็เป็น ทางด้าน อารอนวันบิซาก้านะครับนะ ก็ต้องดูว่าทางด้านเอริกเทนฮากนะครับจะจัดตัวยังไง จะทำยังไงสู้กับทางด้านเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับแต่ตรงกลางก็คงจะเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับคริสเตียนอิริกเซนนะครับแล้วก็คาเซมิโร่นะฮะ ที่เป็นตัวยืนอยู่แล้วแน่นอนนะครับกองหน้านะครับก็คงจะใช้ เจดอนซานโช มาคัตแรดฟอร์ดอะไรพวกนี้นะครับนะต้องเราไปดูกันไปนะครับแต่ความเห็นของเฮียนะครับยังไงคู่นี้เฮียขอเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับน่าจะคว้าแชมป์ที่สองของฤดูกาลนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าแฮนดิแคปจะมีถึงหนึ่งชั้นก็ตามนะครับเฮียขอเชียร์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่ที่สองนะครับเป็นฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่นี้นะครับเป็นการหนีตกชั้นนะครับของน้องนะครับ ซึ่งจะต้องทำการเตะกับอองเช่นะครับทีมที่ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องนี่ยังมีโอกาสลอดชั้นอยู่นะครับ คู่นี้นะครับสถิติในการพบกันสิบนัดหลังสุดนะครับน้องเอาชนะไปได้สองนัดนะครับแล้วก็อองเช่ชนะไปได้สามแล้วก็เสมอกันสามนัดนะครับ ส่วนผลงานของน้องนะครับสิบนัดหลังสุดนี่ชนะนัดเดียวเองเท่านั้นนะครับแล้วก็เสมอไปสามแพ้ไปหกนะครับส่วนผลงานในบ้านนะครับ ห้านัดหลังสุดนี่ชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้สองนะครับ ส่วนอองเช่นะครับแหมมีนัดที่แล้วนะฮะเปิดบ้านเอาชนะทรัวเฉยนะครับ สิบนัดหลังสุดนี่ชนะสองเสมอสองและแพ้หกนะครับส่วนการเป็นทีมเยือนนะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับเสมอหนึ่งและแพ้สี่นะครับน้องนะครับสภาพตัวผู้เล่นก็ไม่ได้น่าจะมีปัญหาอะไรส่วนน้องเช่ก็ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ น้องต้องการสามแต้มเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ต้องไปลุ้นว่า อีกทีมหนึ่งนั่นก็คือ โอแซนะครับจะพลาดท่าหรือเปล่านะครับถ้าไม่พลาดท่านะครับถ้าเสมอ หรือว่า ชนะ น้องก็ตกอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะช่วยเหลือตัวเองก็คือต้องเอาชนะไว้ก่อนนะครับเพราะว่าโอแซเนี่ยเพราะว่าโอแซเนี่ยจะต้องเจอกับลองนะครับเพราะว่าลองเนี่ยก็ ตอนนี้ ลอยตัวแล้ว นะเสมอได้อะไรได้เพราะฉะนั้นการที่น้องจะต้องเอาชนะอองเช่ให้ได้เนี่ย มันต้องอยู่ขึ้นอยู่กับน้องเองนะครับเฮียว่า น้องน่าจะชนะนะครับ แต่มันติดอยู่ที่ว่าแฮนดิแคปเนี่ยสูงเหลือเกินนะครับเฮียก็ยังมองว่าอองเช่ไม่น่าจะ แพ้ จนเกินแต้มแฮนดิแคปนะครับ เพราะฉะนั้นเฮียขอเชียร์ไปที่อองเช่นะครับ มาคู่สุดท้ายท้ายสุดนะครับโมนาโกกับตูลุสนะครับเตะในเวลาเดียวกันนะครับในเวลาตีสองนะครับคู่นี้มีความสำคัญพอสมควรนะครับเพราะว่าโมนาโกนะครับยังมีโอกาสไปเล่น ฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับเพราะตอนนี้เป็นรองแลนนะครับ ก็ดันไปทะลึ่งแพ้แลนนะครับในนัดที่แล้วนะครับ บุกไปเยือนแลนนะครับแพ้แลนไป สองศูนย์ นะครับเลยทำให้แลนนะครับ มีแต้มเท่ากับโมนาโกแต่ว่าลูกได้เสียของแลนนะครับดีกว่านะครับก็เลย ทำให้โมนาโกนะครับหล่นมาอยู่ที่หกนะครับแล้วก็พร้อมที่จะโดนลียงแซงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโมนาโกจะพลาดไม่ได้แล้ววันนี้มาเจอกับตูลุสนะครับทีมอันดับที่สิบสามซึ่งก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรนะครับแต่ว่าตูลุสเนี่ยเป็นทีมที่น่าสนใจทีมหนึ่งนะครับเป็นทีมที่เล่นต่อบอลกันค่อนข้างสวยงามนะครับส่วนโมนาโกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอ่าเป็นดาวรุ่งนะครับแล้วก็ ผู้เล่นระดับซีเนียร์คอยประคองอยู่ไม่กี่คนนะครับแล้วก็ จะเห็นได้ว่า ความนิ่งความอะไรเนี่ย โมนาโกเนี่ยไม่ค่อยจะคงที่สักเท่าไหร่นะครับ ก็สถิตินะครับสิบนัดหลังสุดที่พบกันมานะครับโมนาโกชนะไปได้หกครั้งนะครับแล้วก็ตูลูสชนะหนึ่งครั้งและเสมอกันไปสามครั้งนะฮะส่วนทางด้านโมนาโกนะครับสิบนัดหลังสุดนะครับชนะไปสี่เสมอสองและแพ้สี่นะครับส่วนผลงานในบ้านนะครับก็ชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองนะครับในห้านัดหลังสุดส่วนตูลูสนะครับสิบนัดหลังสุดชนะสี่เสมอสี่และแพ้สองนะครับทีมที่แพ้ยากเหลือเกินนะฮะแล้วก็ผลงานนอกบ้านนะครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอสองนะครับส่วนความเห็นของเฮียนะครับคู่นี้นะครับโมนาโกเนี่ยมีแฮนดิแคปอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั้นครึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นโมนาโกก็น่าจะเอาชนะตูลุสไปได้นะครับแล้วก็ตูลุสก็คงจะไม่น่าจะเต็มที่กับเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ด้วยโมนาโกเนี่ยจะนิ่งพอหรือเปล่าแต่เฮียก็ว่าน่าจะต้องเอาชนะให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยอย่างอื่นค่อยไปว่ากันนะครับโอเคครับคู่นี้เฮียขอเชียร์ไปที่โมนาโกนะครับเรียบร้อยกันไปสามคู่สามทีมนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาชมจนจบแล้วนะฮะก็เฮียก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ต้องฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆของเฮียนะครับแล้วก็ฝากเพจของเฮียไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ก็ เฮียขอขอบคุณมากๆนะครับนะที่เข้ามาคุยกันพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับนะโอเคแล้ววันนี้ เราก็ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วพรุ่งนี้เรามาสรุปผลกันใหม่นะครับสวัสดีครับ